สอนวิธีการทำกระต่ายน้อยจากกระดาษแบบง่ายๆนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลย มาดูกระดาษที่ใช้กันนะคะ กระดาษที่ใช้ของเรานะคะ จะมีกระดาษครึ่งวงกลมนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็มีกระดาษสีขาวแผ่นเล็กอีกหนึ่งแผ่นค่ะ แล้วก็กระดาษ2สีนะคะ แบบนี้ค่ะ วิธีการทำนะคะ ง่ายๆเลยนี่นะคะ อันนี้เราจะเตรียมเป็นกระดาษครึ่งวงกลมอยู่แล้วนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 15 เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำให้มาร์คให้จุดกึ่งกลางนะคะ แล้วก็ทากาวลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ ม้วนนะคะกระดาษนะคะ ให้เป็นรูปกรวยแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ชิ้นนี้เราก็เอาวางไว้ก่อนเลย จากนั้นนะคะ กระดาษสีขาว1แผ่นนะคะ แบบนี้นะคะ ขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เราจะพับครึ่งแบบนี้ แล้วจะใช้ดินสอนะคะ ในการวาดนะคะ ชิ้นนี้เราจะทำเป็นหูของกระต่ายนะคะ วาดแบบนี้ค่ะ โค้งๆนะคะ อยากได้หูเล็กหูใหญ่ยังไงก็ แล้วแต่ชอบนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดออกมา เราก็จะได้เป็นหูของกระต่าย2ชิ้นแบบนี้สีขาวนะคะ แล้วเราก็จะใช้ เป็นกระดาษสีอีกอย่างหนึ่งนะคะ อีกสีหนึ่งสีอะไรก็ได้ตามชอบนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้เราจะใช้เป็นสีส้มนะคะ เราจะทำเป็นหูกระต่ายเหมือนกันนะคะ เราพับครึ่งแบบนี้ค่ะ แล้ววาดเหมือนเดิม แต่ขอให้กระดาษเนี่ยขนาดเล็กกว่าสีขาวของเรานะคะ แบบนี้ค่ะ กะเอานะ ไม่มีอะไรที่มันตายตัวนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดออกมาเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะเอามาแปะแบบนี้นะ นี่แบบนี้นะคะ ทากาวนะคะ ที่กระดาษสีของเราค่ะ แล้วก็แปะแบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้เป็นหูกระต่ายของเรานะคะ จากนั้นกระดาษสีส้มเมื่อกี้นะคะ เราจะมาตัดนะคะ ให้เป็นชิ้นยาวๆนะคะ แบบนี้ค่ะ 3 ชิ้นด้วยกันนะคะ ตรงนี้เราก็จะทำเป็นหนวดของกระต่ายนะคะ เราก็ได้ 3 ชิ้นวางเอาไว้ก่อนนะคะ อันนี้เราจะวางแบบนี้เลยนะคะ นี่วางแบบนี้นะ จากนั้นนะคะ ใช้กระดาษอีกสีหนึ่งนะคะ เราจะตัดนะคะ กระดาษให้เป็นรูปหัวใจนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นหัวใจเล็กๆนะคะ เราจะทำเป็นจมูกของกระต่ายนะคะ นี่ค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้กาวนะคะ ทานะ ฝั่งหนึ่ง แล้วก็เอาไปแปะกับหนวดของเรานะคะ เมื่อกี้ที่เราวางเอาไว้นะคะ แบบนี้เลย ส่วนของหนวดนะคะ แล้วก็จมูกของกระต่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าหนวดยาวไปนะคะ เราก็สามารถใช้กรรไกรนะคะ ตัดแต่งนะคะ ตามความสวยงามเหมาะสมของกระดาษของเรานะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาทุกอย่างที่เราทำเอาไว้ตรงนี้นะคะ มาประกอบเป็นกระต่ายนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เริ่มจากหนวดกับจมูกก่อนนะคะ เราก็จะทากาวเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนี่นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปติดนี่แบบนี้นะคะ ค่ะ จะได้แบบนี้นะ จากนั้นนะคะเราก็มาติดหูของกระต่ายนะคะ หูของกระต่ายของเรานะคะ เราจะพับส่วนปลายตรงนี้นะคะ นิดนึงนะ แล้วก็ทากาวค่ะ แล้วก็เอาไปแปะไว้ข้างบนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หนึ่งข้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ อีกข้างหนึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่ตาให้กับกระต่ายของเราใช้ปากกาเมจิกสีดำนะคะ นี่ค่ะ วาดเป็นตาของกระต่ายนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะวาดปากกระต่ายด้วยนะคะ วาดด้านล่างของรูปหัวใจแบบนี้ค่ะ นี่ แค่นี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระต่ายของเรานะคะจากกระดาษค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถที่จะเอาไปทำตามกันได้นะคะ ทำไม่ยากอุปกรณ์ก็ง่ายมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ